ครับ นี่นะครับคือชุมชนจิตอาสา ในเขตพื้นที่บ้านโนนพยอมหมู่ที่ 8 ศรีสว่าง โพนทราย ร้อยเอ็ด เป็นกิจกรรมจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจครับพี่น้องนะครับ เป็นกิจกรรมของจิตอาสาพี่น้องนะครับ อสม. ผู้นำหมู่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สอบต. คณะกรรมการหมู่บ้าน พี่น้อง อสม. ทุกท่าน และบุคคลในแต่ละครัวเรือนพี่น้อง ถึงจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ นะครับ บ้านบ่ใหญ่โอโหฐานคือบ้านทางอื่นเพิ่น แต่เราก็มีความสามัคคีกันดีนะครับ ความสามัคคีนะครับในชุมชนครับ วันนี้นะครับ วันนี้ขอนะครับ ขออนุญาตนะครับ ทำคลิปทำข่าว ในส่วนของจิตอาสา ขออนุญาตครับ ครับ ในส่วนของจิตอาสา นี่คือในพื้นที่ของบ้านโนนพยอมนะครับ หมู่ที่ 8 ศรีสว่าง โพนทราย ร้อยเอ็ด ครับ กำลังถ่ายวิดีโออยู่ ครับ คลิปนี้อาจจะบ่มีเสียงเพลงนะครับ เพราะว่าเป็นจิตอาสาของชุมชนบ้านโนนพยอมหมู่ที่ 8 ตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านของกระผมเองนะครับ ขออนุญาตนะครับ ใช้นะครับ ภาษาท้องถิ่นเนาะครับ ด้วยความเคารพเจ้าของภาพ ด้วยความเคารพสถานที่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ พี่น้อง เป็นหยังจั่งว่าจิตอาสา ก็เพราะว่าเราทำงานประโยชน์เพื่อส่วนรวมครับ ไม่เรียกร้องค่าตอบแทน เพิ่นจะเอิ้นว่าจิตอาสานะครับพี่น้อง โดยการนำของท่านผู้ใหญ่บ้านครับ ขออนุญาตครับ ท่านผู้ใหญ่สมจิต อุ่นน้ำเที่ยงนะครับ ขออนุญาตนะครับ เป็นผู้นำหมู่บ้าน เป็นผู้ใหญ่บ้าน รวมทั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ตำบลศรีสว่าง อสม. อาสาสมัคร พี่น้องในชุมชนนะครับ ร่วมกันนะครับ กะพัฒนาทำความสะอาดในพื้นที่ของหมู่บ้านนะครับ เราทำความดีด้วยหัวใจ ก็เป็นนะครับ บรรยากาศเป็นภาพที่อบอุ่นนะครับ เพราะว่าอาสาสมัครหรือว่า อสม. นี่มีหมู่บ้านละ 10 คนครับ หมายถึงในเขตนะครับ ตำบลศรีสว่างนะครับ ในเขตโซนของ รพ.สต. บ้านโพนด่วนนะครับ เขตโซนเจ็ดหมู่บ้าน ผมคิดว่าในเขตอื่นๆ ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าในเขตแถวนะครับ รพ.สต. บ้านโพนด่วน โซเอ ศรีสว่าง โพนทราย ร้อยเอ็ด มีอาสาสมัครหมู่บ้านละ 10 คนนะครับ บ้านใหญ่ก็ 10 คน บ้านน้อยก็ 10 คนนะครับ นี่ถึงสิเป็นบ้านน้อย แต่ว่าความสามัคคีผมว่าก็โอเคครับ แต่ว่า โอ้ คนคือบ่หลายครับ นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ บ้านน้อยคนน้อย แต่ว่าผมว่าถ้าหากว่าเรานี่มีความสามัคคีกันดีนะพี่น้อง ถึงว่าน้อยก็อบอุ่นเนาะ ครับ บ้านน้อย บ้านน้อยก็อบอุ่น นะครับ ความอบอุ่นเกิดจากหยังพี่น้อง เกิดจากความเข้าใจ เกิดจากความพอใจ เกิดจากความพึงพอใจในกิจกรรมนั้นๆ ก็เกิดความอบอุ่นใน บ่ว่าจะเป็นในชุมชนนะครับ ในต่างๆ ในหมู่บ้าน ในครัวเรือนนะครับ ถ้าหากว่าเฮาเข้าใจ เฮาภูมิใจในสิ่งที่เฮาเฮ็ด ไม่ผิดระเบียบชุมชน ไม่ผิดระเบียบสังคม พี่น้อง เกิดความอบอุ่นขึ้นมา ก็ดีใจนะครับ นี่คือนะครับ จิตอาสาครับ ผู้ถ่ายรูปก็ถ่ายเอาเด้อครับผม นี่ลิงก์วิดีโอครับ ลงช่องอย่างเดียวนะครับผม ครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณเพื่อนๆ ในกลุ่มครับ บ่ได้ยินดอก เพราะว่าเว้าใช้เอฟเฟกต์ บ่ได้ยิน ยินแต่ผู้เดียว ก็หลายแต่บ่เข้าครับ อ้าว ครับ ก็พี่น้องเนี่ย ฮอดไสแล้ววะหั่น ครับพี่น้อง ก็ขอบคุณไปยังเพื่อนๆ อยู่ในกลุ่มทั้ง 200 ประมาณ 300 คนเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทั้ง 12,000 คนในเพจต่างๆ นะครับ ขอบคุณทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ นี่คือเรื่องจริงผ่านจอมือถือนะครับ ช่วงสาระ ช่วงข่าวสารก็ว่าได้ เอาพี่น้องเนาะ ช่วงข่าวสารหรือว่าช่วงสาระ ครับผมก็นะครับ ครับ ข่าวสาระและความบันเทิง พี่น้อง ครับ ก็ครับ จะมีป้าย ครับ อ้าว นี่คือเป็นการนะครับ เป็นหยังจั่งมีป้ายไวนิล เป็นหยังจั่งมีครับ เพราะว่าทุกอย่าง เอ้ย มานี่ไหม ขอโทษครับ เพราะว่าทุกอย่างนะครับ ซุมื้อนี้เฮ็ดงานหยัง กิจกรรมหยังนะครับ เป็นสมัยเป็นยุคดิจิตอล คือหมายความว่าส่งงานซุมื้อนี้สามารถส่งทางไลน์ทางเพจต่างๆ ได้นะครับ พี่น้องฮู้กันดีนะครับ เพราะว่าแม้แต่ส่งหนังสือเรียนเชิญรับเชิญต่างๆ เอกสารต่างๆ นะครับ สามารถส่งผ่านนะครับ มือถือส่งผ่านโลกออนไลน์ได้นะครับ นี่คือเรื่องจริงผ่านจอ แม้แต่ผู้ระดับสูงๆ พี่น้องเพิ่นประชุมไลฟ์สดครับ ประชุมสดผ่านทางวิดีโอนะครับ ได้นะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องสากลไปแล้วครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับ เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าทุกวันนี้นะครับ ซื้อของ สั่งของ สั่งได้แล้วไผพี่น้อง สั่งอยู่ได้ในโทรศัพท์ครับ บ่ได้ไปบอกอยู่พุ้นครับ ร้านค้าอยู่ไกลๆ พุ้น อยู่ สมมุติว่าอยู่จังหวัดชลบุรีเนาะ บ่ได้ไปหาพี่น้อง มาสั่งอยู่บ้านกะยอมนี่ละ พี่น้องฮู้ดี เพิ่นว่าซื้อของทางเน็ตทางไลน์เพิ่นว่าครับ กะนะครับ นี่คือพี่น้องนะครับ อสม. ต่างๆ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยนะครับ ส่วนมากที่อยู่นำกันเนาะ ผู้นำผู้ช่วย อบต. อสม. นี่จะอยู่รวมกันนะครับ จะอยู่รวมกันนะครับ จะอยู่นำกันพี่น้อง เอา คนที่ถ่ายรูปส่งงานก็ถ่ายไปเด้อครับ ถ่ายไปเด้อนะครับ นี่ผมแจ้งข่าวเป็นภาพรวมๆ นะครับ เผยแพร่ทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับ เป็นกิจกรรม เป็นเรื่องจริง เป็นภาพจริงนะครับ เป็นเรื่องจริง เป็นภาพจริง ครับ กำลังแต่งนะครับ แต่งนะครับ ตกแต่งฉากบ่กะว่าแม่นครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นการถ่ายภาพส่งงาน หลังจากเฮ็ดแล้วก็ถ่ายแล้วก็สิไปเฮ็ดงานนะครับ จนถึงเวลาสมควรพัฒนาท้องถิ่นท้องที่ในเขตบ้านโนนพยอม หมู่ 8 ศรีสว่าง โพนทราย ร้อยเอ็ดนะครับ อันมาถ่ายรูปเอาเด้อ ถ่ายรูปเอาเด้อครับ ผม อันนี้ผมไลฟ์สดครับ ลงยูทูบครับพี่น้อง ปฏิว่าคือมาถ่ายให้ครับ บอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจ คนที่จะถ่ายรูปเอาก็ถ่ายไปถ่ายเอา ครับ พี่น้อง เอา ครับ ลงช่อง ลงเผยแพร่ทั่วประเทศพี่น้อง คน 12,000 คนจะได้เห็นภายในไม่เกินอีก 10 นาทีนะครับ เรื่องจริงผ่านจอมือถือ พี่น้อง นี่คือชุมชนโนนพยอม หมู่ 8 ศรีสว่าง โพนทราย ร้อยเอ็ด ครับ เขตภาคอีสาน เป็นหนึ่งใน 20 อำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ทำความดีด้วยหัวใจนะครับ ทำความดีด้วยหัวใจ จิตอาสา คำว่าอาสาก็คือทำงานไม่เรียกร้องค่าตอบแทนนะครับเนาะ ครับ โครงการจิตอาสาหน่วยพระราชทาน และประชาชนจิตอาสานะครับ เราทำความดีด้วยหัวใจนะครับ ยกป้ายขึ้นจักหน่อยนะ ฟังไป ขึ้นหน่อยนึง ดึง ดึงหน่อยนึง มันเอียงหน่อยนึง ฟัง ครับ ครับ ถ่ายรูปแล้วก็สิไปทำงานต่อพี่น้อง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ครับ ให้ไปดูเห็นหรอก นี่คือ ครับ ครับ นี่คือเป็นการถ่ายรูป บ่แม่นสร้างภาพพี่น้อง เป็นเรื่องจริงเพื่อส่งงานให้หน่วยเหนือ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เป็นเรื่องปกติสากลทั่วไปทั่วประเทศและทั่วโลก ครับ กันแล้วครับ เป็นการส่งงาน ส่งไปไสครับพี่น้อง ส่งไปให้หน่วยเหนือ หน่วยเหนือหมายถึงว่า อสม. ส่งให้ อบต. อบต. ส่งให้ต่างๆ เป็นพี่น้อง ตามลำดับขั้นไป เข้าอำเภอ เข้าจังหวัด เข้ากรม เข้ากระทรวง ทุกทบวงกรมที่เกี่ยวข้องนะครับ ครับ เอา อย่าชู อย่าชูครับ ชูไม่ได้ครับ อย่าชูนิ้ว ถ้าชูต้องเอาหมวกออก เอาผ้าพันคอออก โอเคครับ <laughs> ครับ ขอความกรุณาครับ เพราะว่าคนดูทั่วประเทศนะครับ นะครับ คนดูทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยวช่องผมก็โดนสั่งปิดอีกแล้ว ครับ พี่น้อง หลังจากถ่ายรูปส่งงานไปให้นะครับ หน่วยเหนือจากนี้ไปก็คือ รพ.สต. ครับ อบต. อำเภอ พี่น้อง เป็นลำดับขั้นต่อไป อ้าว นะครับ จากนี้ไปแล้วก็คือก็เป็นการทำงานเนาะครับ ขอบคุณท่านผู้นำ ขอบคุณจิตอาสา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่าน ถึงจะเป็นบ้านน้อยนะครับ ประชากรไม่ถึง 200 คน แต่เราก็พยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ว่าบ้านใหญ่คือเพิ่น นะครับ บ้านน้อย แต่ผมมาอยู่นี่ ผมก็คิดว่าบ้านโนนพยอมนี่ หมู่ 8 ศรีสว่างครับ สามัคคีกันดีนะครับ นะครับ สามัคคีกันดี ช่วยเหลือกัน มีหยังก็ปรึกษากัน เพิ่นว่าความสามัคคีเนี่ยบ่จำเป็นต้องมีประชากรเป็นพันเป็นหมื่นพี่น้อง มีแค่ไม่ถึง 200 คนก็สร้างความสามัคคีกันได้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณเพื่อนในกลุ่มครับ ขอบคุณทั้ง 12,000 กว่าคนนะครับ เรื่องจริงผ่านจอมือถือนะครับ ผ่านจอมือถือนะครับ เรื่องจริงผ่านจอมือถือครับ โดยกับผมนี่นะครับ นายสมชาย หลักสนาม เจ้าของช่องยูทูบ เจ้าของเพจ เจ้าของลิงก์ต่างๆ นะครับ ด้วยความเคารพ เจ้าของภาพนะครับ เรื่องจริงผ่านจอนะครับ ครับ ขอบคุณนะครับ ผู้ที่ให้การติดตามทางช่องของผมพี่น้อง ถ้าเป็นประโยชน์มีสาระ ขอความกรุณากดติดตาม กดตัวแดงๆ อยู่ฝั่งขวามือพี่น้อง กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ถล่มไลค์เยอะๆ ให้ครบ 10,000 คือเพิ่นว่าพี่น้อง เอาเลียนแบบเพิ่น เพิ่นพาเฮ็ดเนาะ ครับ ขอความกรุณาพี่น้อง อยู่ใกล้อยู่ไกล บ้านใกล้บ้านไกลพี่น้อง บ้านโนนพยอม พี่น้องบ้านต่างๆ นะครับ เหลือตนผม ก็กดตัวแดงๆ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยพี่น้อง อย่าไปเบิ่งซื่อๆ พี่น้อง ช่องผมสิบ่ดัง <laughs> ครับ เอา ผู้บ่ทันรู้เพิ่นก็มาทายเอานะครับ บ่เป็นหยังครับ บางคนก็ยากพี่น้อง ครับ ผมจึงบอกว่าพี่น้องในชุมชนในบ้านโนนพยอมนะครับ หมู่ 8 ศรีสว่างแห่งนี้ มีประชากรไม่ถึง 200 คน คนใช้แรงงานได้ไม่ถึง 20 คนพี่น้อง เรื่องจริงผ่านจอมือถือนะครับ เป็นหยังก็ว่าผู้ใช้แรงงานครับ เด็กน้อยนะครับ ก็เฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องซุมื้อนี้นะครับ คนที่สูงอายุนะครับ สูงกว่า 60 ปีแล้ว เป็นผู้สูงอายุนะครับ แม่นเฮ็ดได้ก็บ่ให้มาเฮ็ดนะครับ ให้พักผ่อนอยู่เฮือนอยู่บ้านนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงผ่านจอครับ นี่คือช่วงข่าวสารนะครับ ช่วงข่าวสารสาระนะครับ บันเทิงนี่บ่ว่าก็ได้ครับ คลิปนี้นะครับ ผมจึงขอฝากพี่น้อง เพราะว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ ในเขตใดก็ตามแต่เวลามึงชอบช่องผม คลิปผม ขอความกรุณากดติดตามพี่น้อง กดตัวแดงๆ อยู่ฝั่งขวามือนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ เป็น ครับ เป็นว่าเติมน้ำมันให้ผมนะครับ ผมอยากให้พี่น้องนี่ได้ฮู้จักนะครับ ว่า โอ้ บ้านขะยอมก็มี โนนพยอมนี่ครับ มีพี่น้องลูกหลานนะครับ ได้ทำคลิปทำช่องนะครับ เป็นประโยชน์บ่ พี่น้องพิจารณาเอานะครับ ช่วงนะครับ ผมยังบอกว่าผมนี่นะครับ ก็คือหมู่ข่าวสาระและบันเทิง หรือว่าข่าวสาระบันเทิงพี่น้อง และความบันเทิงเนาะพี่น้อง ผมพยายามหาคลิป <coughs> พี่น้องตรวจเด้อครับ อนุญาตนะครับ บาด เว้าหลายกะคอแห้งครับ เว้าหลายกะคอแห้ง พี่น้อง ขออนุญาตนะครับ ได้จักหน่อยนะครับ จักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่คือนะครับ ผมย้ำนะครับ พี่น้อง ถ้าสงสารผมก็ขอความกรุณากดติดตาม กดตัวแดงๆ ครับ กดติดตาม คำว่าติดตามครับ ตัวแดงๆ นั่นแหละพี่น้อง อยู่ฝั่งขวามือล่างสุด แล้วก็กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อได้เป็นมีกำลังใจ เป็นว่ากำลังใจไม่ใช่ยา แต่มีค่ามหาศาลนะครับ ขอบคุณ ฝากไปยังพี่น้องคนโนนพยอมทุกคนทุกกลุ่ม ฝากไปยังทุกกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ผมลิงก์เข้าไป กลุ่มทั้ง 30 กว่ากลุ่มเนาะครับพี่น้องครับ ผมพยายามลิงก์ภาพครับ ออกไปนะครับ ครับ นี่ครับ บ่ได้เข้ากล้องนะครับ นี่เข้าช่องยูทูบเลยนะครับ ทั่วประเทศนะครับ เผยแพร่ทั่วประเทศพี่น้อง ไม่ใช่เข้ากล้องนะครับ ผมบอกว่าคลิปผมนี่ คนดูทั่วประเทศและทั่วโลกพี่น้อง บ่แม่นว่าผมถ่ายรูปนะครับ ผมเน้นนะครับ ผมกิจกรรมผมทำช่องยูทูบ ผมก็ต้องหานะครับ หาคลิปหาข่าวลงให้พี่น้อง ผมยังบอกว่าข่าวสาระบันเทิงนะครับเนาะ นี่คือความร่วมมือนะครับ พี่น้องก็กำลังทยอยออกมานะครับ กำลังทยอยออกมาครับ โอ้ นี่ครับ นี่นางเอกนะครับ วิถีอีสานพี่น้อง เอ้า ครับ พี่น้องบ้านเผยโพดนะครับ นางเอกวิถีอีสานนะครับ ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ผมก็สิขออนุญาตนะครับ เอาอีกจัก 3 นาทีเนาะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณเพื่อนๆ ในกลุ่มทั้ง 286 คน 86 ท่านนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ ถ้าคลิปผมเป็นประโยชน์ก็ขอความกรุณากด นะครับ ติดตามกดซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เปรียบเสมือนรถเติมน้ำมันเนาะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อน ขอบคุณเพื่อนๆในเพจต่างๆ พี่น้องประมาณ 20,000 กว่าคนเนาะ ครับ ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกัน ครับ เดี๋ยวอาจจะเฝ้าวางเด้อ ให้นำจักหน่อยเนี่ยครับ อย่าเพิ่งวางครับ จะให้ถือผมเด้อ ให้ภาพเดี๋ยวผมกันครับ อะไร เดี๋ยวจะตั้งกล้องครับ ตั้งกล้องครับ ครับ ครับ นี่คือ ครับ นะครับ หาภาพหลายมุมเนาะพี่น้องเนาะ หาภาพหลายมุมหลายมอง ครับ นี่คือจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจเนาะ ทำความดีบ่หวังสิ่งตอบแทน แล้วก็บ่อยากให้ผู้ใดย้องซ้ำนะครับ เพราะว่าทำด้วยหัวใจนะครับ ไม่มีค่าตอบแทนนะครับ ขอบคุณพี่น้องสู่หม่องสู่บ่อนก็แล้วกันเนาะ ครับ ดีใจหลาย โอเคครับ เอาอีกภาพหนึ่งเพื่อไว้ให้เลือก โอเคครับผม อ่ะ ครับ โอเคครับ ไอ้ห้ามยกมือนะครับ ห้ามยกนิ้ว ห้าม ครับ นี่คือ ครับ เอาครับ ผม ครับ กะที่ทำรอบๆหมู่บ้านนะครับ บ้านโนนพยอมนี่มีประมาณ 33 34 ครัวเรือนนะครับ ประชากรไม่ถึง 200 คน ผู้ใช้แรงงานไม่ถึง 20 คน อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง อยู่ประมาณ 20 คนนี่แหละเอา นะครับ หมายความว่าผู้ที่แข็งแรงเนาะครับ ผู้ที่แข็งแรง ผู้ที่เฮ็ดได้ คนที่ทำได้ ครับ มันก็เด็กลูกเล็ก เด็กแดง นั่นแหละ เด็กน้อยนะครับ นะครับ นั่นแหละ ผู้ใหญ่บ้านเนาะ อัน ไปเมืองหลานก็แล่นออกมาถนนอยู่ผู้เดียว ครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตจบคลิปไว้ก่อนนะครับ นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามอีกเทื่อนึง พี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อนะครับ จะกดติดตามหรือจะไม่กดนะครับ ด้วยความจริงใจจากกระผมนายสมชาย หลักสนาม เจ้าของช่อง เจ้าของเพจต่างๆ พี่น้อง ขอให้ทุกคนเจริญเจริญนะครับ มีอายุมั่นขวัญยืน ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ขอบคุณและขอบคุณ สวัสดีครับผม